เราอาจจะแค่คิดไปเองอะ ถ้าผมคิดไปเองอะ ผมก็คงเป็นคนคิดนานอะ ที่เขาเคยบอกผมไว้มันก็ถูกแล้วครับ มันไม่มีหรอกความรักน้ำเน่าอยู่ในหนังอะ พี่ว่าผมควรเลิกบ้าได้ยัง
ชอบผู้ชายเซอร์ๆหน้าอย่างผมเธอชอบสไตล์หน้าตาเดิมๆแต่มีเงินทำไมเป็นผมที่ไม่มีสิทธิ์ได้ครองใจกลับกลายเป็นหนุ่มที่เธอชอบได้ครองไป
Yeah okay Swan Swan กลับหลังไม่ได้ฉันแค่ต้องเดินตรงไปมองท้องฟ้าก็เพราะคิดถึงคนไกลเก็บไอ้ความคิดถึงทั้งหมดที่มีลงไมค์แล้วมันเกิดอะไรขึ้นจะทำอะไรลงไปเธอบอกฉันเจ้าเล่ห์เหมือนกับศรีธนนชัยเคยทำเธอปวดหัวเมื่อไก่หน้าผากวนไปความคิดถึงที่ฉันได้ฝากลมไปมันกลับกลายเป็นพายุฝนที่มากระหน่ำตรงใจหากวันไหนฉันเริ่มไม่ไหวฉันคิดว่าฉันก็คงไปเข้าใจว่าทุกคนรู้แล้วไม่อยากจะทนใครฉันไม่สามารถพึ่งคาถามนต์ใดเลยอยู่คนเดียวในตอนเย็นๆเหมือนกับพี่เบิร์ดธงชัยใครที่ไหนจะอยากไปเอาน้ำมันลนไฟรู้ว่าเธอโกรธเคืองปะปนไปและไอ้ความคิดถึงที่ฉันได้จับโยนไปตอนนี้มันกลายมาเป็นกับดักฉันติดกับกลไกหรือเพราะฉันมันไม่หล่อเหมือนไอ้หนุ่มหน้าจืดตาไม่ได้ติดกระเป๋าสี่ห้าหมื่นแต่ในทุกๆวันฉันพยายามนั่งฝึกทำเพลงตั้งแต่เช้าไปยันค่อนข้างดึกคนเสี่ยวอย่างฉันนั้นมันก็ค่อนข้างจึกใครก็บอกฉันว่าฉันค่อนข้างอึดฉันเคยพยายามไปร้องอ้อนวอนหน้าตึกแบงค์ร้อยฉันห้าใบแต่แบงค์พันเขาห้าปึกเธอเคยลง story ว่าเธอชอบหนุ่มตี๋คนเซอร์อย่างฉันก็คงต้องพกฝุ่นหนีเขาใส่สแลกฉันใส่กางเกงขากล้วยหรือเพราะฉันมันสังกะบวยไม่ใช่ผู้ชายหุ่นหมีใช้ของมือสองไม่เคยใช้ของหรูมีเพียงหูฟังที่อยู่ติดสองหูเขาฟังเป็นสากลฉันฟังปี02ฉันเลยย้ำเตือนไว้ในสมองว่าอย่าไปเล่นของสูงสักวันนึงเธอจะรู้สึกได้เองว่าความรักมันไม่ใช่เกมเซตขาไม่ test เสียงไล่เกณฑ์ฉันแค่ศิลปินเดียวที่ไม่ได้มีค่ายเพลงแต่ว่าเพลงที่ฉันเขียนนั้นมันออกมาจากใจลองฟังน้ำเสียงที่มันออกมาจากไมค์ใจไม่เสถียรเพราะฉันก็แค่เสมียนใจฉันไม่เสียตอนเธอกอดมากับใครวิ่งมาสุดท้ายจนมันถึงวันนำลาต่อให้ฉันเขียนเพลงไปอีกพันพันบาร์เธอคงมีความสุขเวลาได้เล่นเคมีและฉันรู้ตัวเองดีเธอไม่ชอบควันกัญชาฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันยังรอรอสิ่งที่รู้ว่าไม่มีวันมาและในวันที่ตัวเธอกำลังนอนตอนนั้นฉันยังขอพรกับหมู่มวลจันทรา
เธอคงไม่ชอบผู้ชายเซอร์ๆหน้าอย่างผมเธอชอบสไตล์หน้าตาเดิมๆแต่มีเงินทำไมเป็นผมที่ไม่มีสิทธิ์ได้ครองใจกลับกลายเป็นหนุ่มที่เธอนั้นชอบได้ครองไปหรือผิดที่ผมมันไม่มีเงินสักแดง กับแค่มอไซค์แต่เขามีเป็นคันแพง ผมเทียบอะไรกับเขาไม่ได้สักอย่าง แม้แต่หน้าตาผิวพรรณที่เธอต้องการ ไม่มีสักอย่างเลย
รู้สึกว่า ผมจะรักเขาอะ ผ่านมาเป็นปีแล้ว ทำไมผมยังคิดถึงเขาอยู่เลยอะ ผมยังอยากเจอเขาทุกวัน